บ้านที่เราเห็นอยู่นี่ก็จะเป็นบ้านของท่านอดีตนายอำเภอแกลง เมื่อปีพ.ศ. 2479 ถึง 2488 ท่านชื่อว่าขุนเลี่ยมพามทัศน์ แล้วก็ บ้านหลังนี้ เราสันนิษฐานณเบื้องต้นในขณะนี้ก็จะมีอายุไม่ต่ำกว่า 80 ปี นะตัวบ้านก็จะแบ่งเป็น2ส่วนครับคือส่วนด้านหน้าสำหรับอยู่อาศัยแล้วก็ส่วนด้านหลังซึ่งเชื่อมกันด้วยสะพานลอยฟ้าเนี่ยนะครับก็น่าคาดว่าน่าจะเป็นเรือนบริวารสำหรับที่นี่ก็จะเป็นลูกหลานก็จะใช้นามสกุลว่าพามทัศน์ นะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ ทางเทศบาลก็ได้รับมอบจาก ทายาทนะครับผู้รับมรดกเนี่ยให้นำไปอนุรักษ์ ทั้งตัวบ้านแล้วก็ทรัพย์สินต่างๆภายในบ้านในวันนี้ก็คือได้นำ ครูบาอาจารย์ที่มีความรู้ความสามารถมีความเชี่ยวชาญทางด้านศิลปกรรมทางด้านของบ้านนะครับ ของงานด้านสถาปัตย์ นะแล้วก็เกี่ยวกับบ้านเก่าบ้านโบราณเนี่ย มาจากจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ซึ่งมีผลงานการย้ายบ้านกง หรือบ้านของนายสำเภาวนิชรัตน์ จากปากน้ำประแสมาอยู่ที่สนามกีฬาและสวนสาธารณะอยู่จนถึงวันนี้นะครับ วันนี้ก็อยู่ในชั้นของการเก็บรวบรวมข้อมูล เชิงช่าง ส่วนเทศบาลเองก็จะจัดเตรียมเรื่องข้อมูลประวัติความเป็นมา หนังสือสักเล่มหนึ่งที่จะบอกเล่า ความเป็นตัวตนของคนเมืองแกลงแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็จะได้เปิดให้ประชาชนเนี่ยเข้าชม หลังจากเข้าชมแล้วเราก็จะเริ่มกระบวนการในการรื้อถอนอย่างเป็นระบบ
แต่ว่าเราจะเล่าผ่านลักษณะสกุลช่างก่อนว่า ช่างแบบเนี้ยที่ทำ บ้านเมืองของสามย่านช่วงนั้นเป็นช่างชาวจีนที่มา รับจ้างก่อสร้างให้กับคนมีฐานะข้าราชการอย่างเงี้ยนะ เพราะเขาเลยก็เลยถือว่าฝีมือดี คือมันไม่ใช่ยุคช่างเรือนไทยเดิมที่แถวนี้เป็นช่างเรือนไทยช่างเรือนไทยก็เป็นอีกยุคหนึ่งยุคนี้มา
ใช่ใช่ใช่มีบันไดฮะบันไดยังทุกคนยังตอบไม่ได้เลย หลายรอบนะ
มันพังเยอะ
แต่ยังแข็งแรงนะอาจารย์นะ
แข็งแรงครับ
ไม้เมยไป
ใช่
น้ำหน้าเลยน้ำหลังคา
แต่ดูอย่างสวย กำลังจะหารอยต่อไม้เงินเก่า
ครับ
เป็นไม้แดง แต่ของเด็กบ้านเก่าเด็กเขียน
ใช่ยังอยู่เลยยังแข็งแรง
นี่มีฐานออกแบบมาลายู
เนี่ยฮะ
นี่รูปท่านนะครับรูปท่านตอนเป็นเครื่องแบบยุวชนทหาร
มีร้านของอำเภอท่าประดู่
นี่หนังสือราชการครับ
ขอมอบภาพนี้ให้ขุนเลี่ยมประสาทไว้ด้วยความนับถือ มีเช็ดพอแตะปุ๊บดำเลย
ไม่มีอะไร
มีไว้ในนี้เลยนะเดี๋ยว
แต่เป็นอยู่ในถังอักษรเรือ
อุปกรณ์ทอผ้าเลยนะ
ใช่ใช่
เนี่ยอาจารย์ที่ว่าขี่ม้าไปทำงานเนี่ย คนไหนคุณเลี่ยม
อ๋อเดี๋ยวท่านยังขี่ม้าเลย